สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสแกนไวรัสนะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ โปรแกรมสแกนไวรัสฟรีของ ไป่ตู้นะครับ ก็จะเห็นไอคอนสีแดงๆเล็กๆตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากครับ แค่ ค้นหาใน Google นะครับ แล้วก็ นำมาติดตั้ง โอเค ไปติดตั้งกันเลย วิธีการติดตั้งนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ ก็พิมพ์คำว่าไป่ตู้นะครับ สะกด E A R D U นะครับ E A I โปรแกรมนี้จะเป็นของประเทศจีนนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้ก็คือจะเป็น สะกดเป็นภาษาจีน แต่อันนี้มันจะทับศัพท์ ลงไป ก็คือ ไป่ตู้นั่นเอง เห็นไหมครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลด ตามนี้ ถ้าเราเลือกแอนตี้ไวรัสนะครับ ก็พิมพ์เพิ่มเข้าไป เนี่ยครับแอนตี้ไวรัส ทำไมเราต้องเลือกแอนตี้ไวรัส ฟรี freeware freeware สำหรับผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ ที่มีความปลอดภัยระดับกลางๆนะครับ ไม่ใช่ธนาคารหรือว่า ออฟฟิศองค์กร การทำงานขนาดใหญ่ๆนะครับ ก็ใช้แค่นี้ก็พอครับ แต่ถ้าเป็นออฟฟิศขนาดใหญ่หรือว่าเป็นองค์กร การทำงานขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงนะครับ เขาจะไม่ใช้แบบนี้นะครับ เขาจะใช้แบบ ตัวที่มันเป็น advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะสาธิตของฟรีนะครับ ให้ดู โอเค นี่ก็จะเป็น ฟรีดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกที่ฟรีดาวน์โหลด อันนี้มันจะมีโปรแกรมแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นของ Softonic ตอนที่เราลงแล้วก็ ไม่ต้องลง Softonic ก็ได้ อ่ะ ไม่เอาดีกว่า เอาตัวอื่นดีกว่านะ ตัวนี้มันมีของแถมมันจะไม่ปลอดภัย บางคนก็จะเลือกติดตั้ง ไม่เป็นอีก แล้วก็จะมีของแถม มันจะวุ่นวายตามมา อีกแน่นอน <laughs> อ้อ ลองดูข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ ว่าที่มาที่ไปของมันเป็นยังไง ออกนอกเรื่องไปเรื่อยเลย <laughs> นี่ไง ก็จะมีกระทู้ในพันทิปนะครับ เขาก็จะลงไว้ เนี่ยครับ คำแนะนำบางคนก็จะบอกว่าอย่างนี้ บางคนบอกว่าให้ลบออกนะฮะ บางคนก็ โอเคระดับหนึ่ง อ๋อ มันจะมี เบราว์เซอร์ที่ฝังมากับ ไป่ตู้นะครับ นี่เราเลือกที่จะไม่เอาก็ได้ เห็นไหมครับ บางคนก็บอกว่า ระบบพวกนี้เลยใช้ที่ไร Windows ใหม่ตลอด ของฟรีไม่ได้ดีเสมอไป อืม หลายคนก็ ให้คำแนะนำมานะครับ ว่าไม่ให้ลง อ่า หลายคนบอกว่าไม่เลวนะครับ หลายคนก็ให้ความรู้มานะครับ มีคนบอกว่า ได้ไม่คุ้มเสีย นี่อธิบายมาอย่างดีเลย เห็นไหมมีบางคนบอกว่า ใช้มาตลอดทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊กไม่เจอปัญหาอะไรเลย ส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาอาจอยู่ที่ผู้ใช้เองนะครับว่าส่วนตัวมันว่าก็ดีระดับหนึ่ง อ่า ส่วนใหญ่จะมีแต่คน <laughs> ให้ข้อมูลในเชิงลบ โอเค ไม่เป็นไร คอมก็เป็นคอมเราเนี่ย เราจะทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหม มันพังเราก็ซ่อมเอง <laughs> อ่า ตั้งแต่เราใช้มามันก็ไม่ยากนะ ง่ายจะตาย ง่ายจะตาย แต่ใครจะเชื่อคำคอมเมนต์ต่างๆก็ ก็แล้วแต่ความชอบความไม่ชอบของท่านนะฮะ แต่ว่าผมจะสาธิตให้มันดู เออ นี่ เว็บนี้ค่อยน่าเชื่อถือหน่อย ไทยแวร์นะครับ ให้โหลดจากไทยแวร์ดีกว่า เข้าตรงนี้นะครับ ไทยแวร์ ดอท คอม โปรแกรม ไป่ตู้ อ่าโหลดจากเว็บเอ้ยเว็บไซต์ของเขาเลยก็ได้นะหลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะครับ ก็ทำการติดตั้ง นี่ครับ คลิกติดตั้งนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ติดตั้งก็รอให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ทำตาม <coughs> ขั้นตอนของ คำแนะนำของโปรแกรมไปเรื่อยๆนะครับ เขาให้กด next ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าโปรแกรมจะติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ การป้องกันที่มาพร้อมกับรางวัลการันตีนะครับ คลิกติดตั้งกันเลย หลังจากที่เขาโหลดเสร็จนะครับ อ่าสำหรับใครที่ต้องการใช้แบบ Advanced นะครับ ก็ต้องเสียตังค์นะครับ ก็จะมีแบบแพ็กเกจแบบเสียตังค์นะครับ ถ้าเป็นแบบฟรี ก็อาจจะ ไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกินแบบ ถ้าเป็นแบบเสียตังค์ ก็จะปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับ ว่าใช้งานถูกต้องไหม ไปไหนแล้วตัวติดตั้งเรา อ่าหลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็จะมีคำว่าสแกนนะครับ แนะนำว่า ให้สำรองข้อมูล ที่จำเป็นและสำคัญ ไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะสแกน มีแบบกำหนดเองแล้วก็แบบละเอียดนะครับ แบบละเอียดมันจะเจาะลึกลงไปใน เนี่ยครับ หน่วยความจำของระบบ Plugin Browser Application ระบบ Service นะครับ แล้วก็นำทำการ การทำงานของระบบนะครับ ตั้ง การตั้งค่าของการล็อกอิน ตารางงาน Move Center เขาจะละเอียดมาก เดี๋ยวถ้าเกิดเราต้องรีบใช้ ก็ใช้วิธีแบบสแกนแบบรวดเร็วนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้สแกนนานละ อาจจะช้านะครับ หลังจากที่ปล่อยให้เขา สแกนไปประมาณ สิบสาม อ่า ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็จะเจอเนี่ยครับ โชจันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สแกนนานนะครับ อ่า ก็ปล่อยให้เขาสแกนไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เรา สแกนเสร็จนะครับ ให้ทำการ มันจะมีคำว่าข้ามกับแก้ปัญหา ถ้าข้ามก็คือมันจะกักบริเวณไว้เฉยๆ ถ้าแก้ปัญหาก็คือมันจะซ่อมแซมให้นะครับ เนี่ยครับ สรุปข้อมูล เห็นไหมครับ มันจะมีบอกว่า ตรวจพบ ภัยคุกคาม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ภัยคุกคามที่แก้ไขก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เรียบร้อยนะครับ มันจะมีแบบสแกนแบบละเอียดก็คือที่เราทำการสแกนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แบบกำหนดเองก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันจะเร็วกว่านะครับ แบบกำหนดเอง นี่ครับ เราจะสแกนเฉพาะ ไดนี้ แล้วก็สแกน แล้วมันก็จะเสร็จ <coughs> มันก็จะเสร็จเร็ว แต่สแกนแบบละเอียดมันจะสแกนหมด ซึ่งมันจะช้า หลังจากสแกนเสร็จแล้วเรามาดู โปรแกรมที่คาดว่าน่าจะใช้ไม่ได้ ถ้ามันยังใช้ได้อยู่แสดงว่า แอนตี้ไวรัส ไม่มีผล แต่ถ้าเกิดใช้ไม่ได้เนี่ยโอเคเนี่ยยังใช้ได้อยู่ สรุปก็คืออ่ะยังไม่สรุปลองอีกโปรแกรมหนึ่ง After Effects โปรแกรมแอนตี้ไวรัสนี้มันจะมีผลต่อพวก ซอฟต์แวร์เถื่อนนะครับ ซอฟต์แวร์เถื่อนต่างๆมันจะมีการ register ที่ผิดขั้นตอน ก็คือมันจะ crack crack ซอฟต์แวร์ ให้ใช้งานได้ครับคือลัดขั้นตอนการลงทะเบียน ที่ถูกต้อง แล้วไอ้ตัว crack เนี่ย มันจะ ไวแอนตี้ไวรัสมันจะตรวจพบ แล้วมันก็จะทำการ ลบ ตัว crack นี้ทิ้งไป หลายคนก็จะเจอว่า หลังจากสแกนแบบละเอียดแล้ว โปรแกรมที่เราใช้งาน มันจะใช้ไม่ได้นะบางบางส่วน ไม่ใช่ทั้งหมดนะ บางส่วน โอเค ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ After Effects Adobe อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง คนไหนที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเองได้นะครับในการ ติดตั้ง Windows ใหม่นะครับ ก็อย่าลองนะครับ หรือถ้าใคร สามารถติดตั้ง Windows เองได้นะครับ ก็สามารถลองเล่นได้นะฮะ ไม่เสียหาย อย่างของผมนี่จะทำการโค้ดไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะทำอะไรพวกเนี้ย ผมจะโค้ด Windows ไว้ ป้องกันการ สูญหายของข้อมูลนะครับ หลังจากที่เรา ทดลองแล้วมันเสียหาย เราก็ดึง Ghost Windows กลับมาใช้ใหม่ วิธีทำ Ghost Windows นำกลับมาใช้ใหม่ภายใน สิบห้า นาทีครับ ก็เหมือนเนี่ยเราใช้ Windows ตัวเดิมนะครับ ไม่ไม่ต้องไปลง ไม่ต้องไปให้ร้านลงใหม่นะ ง่ายมาก วิธีทำผมก็สอนไว้ใน YouTube หมดแล้วนะครับ ลองไป ติดตาม YouTube ผมนะครับ จะมี การสำรองข้อมูล การกด Windows ไว้ครับ ไม่ต้องให้ร้านลงให้ เราเราลงด้วยตัวเอง โอเค มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาคอมช้านะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเปิดไว้นานๆนะครับ คอมเราจะช้านะครับ ก็คือ อคำสั่งชั่วคราวมันจะไปอยู่ในแรมทั้งหมดนะครับ ที่เราเปิด สมมติเราเปิดตัวนี้ เปิดไว้ ตัวเดียวอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเปิดหลายๆตัว นี่ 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 ไอ้คำสั่งชั่วคราวเหล่านี้จะไปอยู่ที่แรม แล้วทำให้แรมทำงานหนัก ก็คือไม่สามารถ ใช้พื้นที่ว่างเปล่าของแรมที่เหลืออยู่เนี่ย ไปสำรองข้อมูล สำรองหน้าใหม่ที่เราจะเปิดอ่ะ มัน มันไม่มีแล้ว มันเต็มแล้ว หน้าใหม่มันก็เปิดไม่ได้ ก็จะเห็นว่ามันเปิดช้าใช่ไหมครับ การทำงานของคอมมันก็จะช้าลงทั้งหมดเลย ถึง ซี พี ยู เราจะสูงเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราทำ <coughs> ใช้คำสั่งชั่วคราวเปิด โน่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย มันก็ทำให้ช้านะครับ วิธีทำให้มันเร็วกลับคืนมาเหมือนเดิม คือมันจะทำแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่ามันช่วยให้เราทำงานต่อได้ ก็คือตัวนี้ครับ เร่งความเร็วนะครับตรงนี้ ก็คือ ไป่ตู้ พี ซี Faster นี่แหละครับ ก็คือโปรแกรม นี่แหละ ไป่ตู้ ไป่ตู้ตัวเดิมนี่แหละ เห็นไหมมันจะ มันจะมี โปรแกรมลบคำสั่งชั่วคราวนะครับ หรือว่าโปรแกรมที่มันทำงานมันรันอยู่อะครับ มันใช้ทรัพยากร แรมของเรา คือเราไม่ได้ใช้งานแต่ว่ามันจะ standby ตัวโปรแกรมไว้ ซึ่งทำให้คอมเราช้าลง อันนี้มันจะตรวจพบสองรายการนะครับ ก็ทำการเร่งซะ เนี่ยครับ เรียบร้อย ตอนนี้เขาก็จะสแกน เขาก็จะไม่เจอแล้ว ไอตัวที่มันแอบทำงานอยู่ในคอมเรา นี่ คอมเรามันก็จะ smooth ลื่นไหล เป็นปกติ สำหรับใครที่จะเล่นเกมนะครับ ให้ ให้ปิดตัวนี้แบบ เนี่ยครับ โหมดเกม ให้ปิดตัวนี้ไปที่โหมดเกม มันจะไม่เตือน เวลาเรากำลังเล่นอยู่ แล้วมันเตือนขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะหลุดออกจากเกมใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ทำให้การเล่นเกมเราชะงักไม่ไม่ต่อเนื่อง ก็ให้ปิดเป็นโหมดเกมนะครับ สแกนแบบด่วนก็นี่คือที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้สแกนแบบแอนตี้ไวรัส ก็คือควรจะสแกน ถ้าไม่อยากใช้เวลานานก็ควรสแกนทุกวันนะ เอาแบบเร็วก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากสแกนเลย ก็อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้มันจะมีประโยชน์ต่อคอมเรานะครับ คอมเราจะได้ใช้ไปนานๆนะส่วนการตั้งค่าแบบละเอียดนะครับ ก็คือตามนี้ อันนี้ก็คือเมื่อเริ่มต้นเปิดเครื่องนะครับ ก็คือให้มันทำงาน อันนี้ความปลอดภัย เข้าร่วมโครงการ อันนี้เป็นการการติ๊กถูกตามที่โปรแกรมมันแนะนำมานะครับ นี่ครับที่ที่บอกว่าเวลาเราเล่นเกมอยู่มันจะเตือนขึ้นมาแล้วทำให้การเล่นเกมเราหยุดชะงักให้ให้เปิดไว้นะ เปิดให้ไม่ให้มันรบกวนแต่ว่าโปรแกรมมันยังทำงานอยู่โอเคสำหรับเบื้องต้นในการตั้งค่าก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ